สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้า ISUZU ROCKY นะครับ คันนี้เป็น 10 ล้อนะครับ สภาพก็ สักประมาณ 70-80% ได้นะครับ ต้องเอาไปเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับ ถามว่ารถสวยไหมสวยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรา มาชมรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเรียก ส่วนตัว Dear dump&truck จะเรียกว่า ล็อกเล็กนะครับ ทำไมถึงเรียกล็อกเล็กนะครับหนึ่งเครื่องมันน้อยนะครับก็คือ FVM 195 แรงม้านะครับรหัสเครื่องมันคือ 6HE1 นะครับ แล้วก็ประตูฝั่งซ้ายนะครับเป็นประตู โชว์น่องนะครับหรือโชว์ขา นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแคสซีมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ Dear dump&truck ก็เลยเรียกว่าล็อกเล็กนะครับ รถคันนี้เปลี่ยนยางใหม่มาแล้วทั้งหมด10 เส้นนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับสภาพ สวยนะครับ ยางก็จะเป็นยาง9ขอบ20นะครับ เดี๋ยวเรามาชม รอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาเดียวนะครับ เพลาเดียว ยางคือได้ใหม่10 เส้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นเพลาโบกี้น้อยนะครับ ดูนะครับ เพลาโบกี้มันจะมีขนาดเล็กนะครับ บั้นท้ายก็สวย นะครับดูครับนี่ รั้วสูง7 เส้นนะครับท่านผู้ชมครับ แคสซีถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่มีบวมไม่มีผุนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน นะครับ ถังน้ำมัน เบรกทิฟฟี่ก็เปลี่ยนเป็นของฮีโน่นะครับ ตัวนี้เขาเรียกถังลมของฮีโน่นะครับ ของอีซูจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาชมภายในนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถล็อกหรือเปล่านะครับ รถล็อกนะครับ ไม่เป็นไร รถก็เหมาะแก่การ ไปล่องเลยนะครับ ใครที่ชอบสายล่องนะครับ ต้องจัดนะครับนี่ มันมีรอยสีมันผุนะครับ สีมัน นี่ครับ ไปเก็บตรงนี้กับ กันชนอีกนิดนึงนะครับ รับรองสวยเลย นะครับ ราคาคันนี้นะครับ สอบถามมาแล้วนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 70 นะครับ สนใจก็ มาชมรถได้นะครับ รถก็อยู่ เส้น จากโคราชมาขอนแก่นนะครับ ก่อนถึง ศรีดานะครับ ถ้ามาจากโคราชขาเข้าขอนแก่นอยู่ซ้ายมือ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ FC ท่านใดผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการรถก็ เชิญชมได้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ